เอาละครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ในช่วงสรุปข่าวสั้นที่น่าสนใจนะครับ โดยข่าวแรกครับ เชลซีครับ ได้ทำการปลดกุนซืออย่างเกรแฮมพอตเตอร์เป็นที่เรียบร้อยครับ เห็นแฟนๆเชลซีหลายคนเนี่ยถึงกับดีใจเลยครับสำหรับข่าวนี้นะ โดยเกรแฮมพอตเตอร์ครับเพิ่งมาคุมทีมต่อจากโทมัสทูเคิลครับเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วนี่เองครับ โดยมีสัญญาในระยะยาวครับถึงปี สองพันยี่สิบหกสองพันยี่สิบเจ็ด ครับ อย่างไรก็ตามครับเชลซีเนี่ยจะต้องจ่ายค่าชดเชยในการปลดครั้งนี้ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ โดยเชลซีครับมีแถลงการครับขอประกาศว่าเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยได้อำลาสโมสรแล้ว แกรมได้ตกลงที่จะร่วมมือกับสโมสรครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่น ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับสโมสรเนี่ยเขาพาเราไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนส์ลีกครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดครับเชลซีเนี่ยขอขอบคุณแกรมครับสำหรับการพยายามแล้วก็การสนับสนุนทั้งหมดของเขาครับแล้วก็ขออวยพรครับให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตครับสำหรับผลงานของเกรแฮมพอตเตอร์ในการคุมทีมเชลซีครับพาทีมเนี่ยแพ้ถึง สิบเอ็ด นัดครับจากการคุมทีมทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการครับและเพิ่งโดนแอสตันวิลล่าครับบุกมาชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับในเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ผ่านมาครับส่งผลทำให้เชลซีเนี่ยหลุดจากท็อป สิบ ครับเป็นที่เรียบร้อยครับ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เชลซีครับหมดความอดทนแล้วก็ปลดเกรแฮมพอตเตอร์ออกไปครับโดยผลงานคุมทีมทั้งหมดครับ สามสิบเอ็ด นัดครับชนะ สิบสอง นัดเสมอ แปด ก็แพ้ สิบเอ็ด นัดนะครับโดยระหว่างกุนซือหากุนซือใหม่ครับเชลซีเนี่ยได้ตั้งบรูโน่ชาวเตอร์ครับเข้ามาคุมทีมชั่วคราวในเกมถัดไปที่เชลซีครับจะเล่นในบ้านพบกับลิเวอร์พูลครับในเกมพรีเมียร์ลีกในวันอังคารที่ สี่ เมษายนนี้ครับซึ่งต้องมาดูกันอีกทีว่าครับผลงานจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปครับส่วนกุนซือที่คาดว่ายังอาจจะมาคุมทีมต่อจากเกรแฮมพอตเตอร์นะครับก็มีข่าวคราว ข่าวลือนะครับเป็นยูเลียน นาเกลมันครับที่เพิ่งโดนบาเยิร์นมิวนิกปลดมานั่นเองครับยังไม่จบนะครับสำหรับข่าวกุนซือที่ถูกปลดครับเป็นข่าวของจิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้ครับแถลงการผ่านเว็บไซต์ครับอย่างเป็นทางการครับเรื่องการแยกทางกับเบรนดอน ร็อดเจอร์ครับกุนซือของทีมนะครับโดยหลังเกมล่าสุดครับแพ้กับคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับทำให้เนี่ยเลสเตอร์นี่ครับตกมาอยู่สามอันดับท้ายของตารางนะครับแล้วก็แพ้เป็นเกมที่สิบเจ็ดของฤดูกาลเข้าไปแล้วครับ สำหรับเบรนดอน ร็อดเจอร์ครับเข้ามารับการคุมทีมครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า ครับพาทีมเลสเตอร์เนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับแต่ด้วยฟอร์มย่ำแย่ในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกปลดนะครับโดยสถิติในการคุมทีมครับคุมไปทั้งหมด สองร้อยสี่ เกมนะครับชนะ เก้าสิบหก เสมอ สามสิบเจ็ด แล้วก็แพ้ เจ็ดสิบเอ็ด ครับความสำเร็จของทีมภายใต้การบริหารของเบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทราบกันดีครับเราเคยมีประสบการณ์กับช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเล่นฟุตบอลภายใต้คำแนะนำของเขาครับเราจะขอบคุณเขาแล้วก็ทีมงานสำหรับสำหรับความสำเร็จที่เขาทำไว้กับสโมสรครับคุณอัยวัฒน์ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กล่าวครับพร้อมเผยห้าตัวเต็งครับกุนซือรายใหม่ที่อาจจะมาคุมทีมแทนครับอย่างราฟาเอลเบนิเตสครับโอเลกุนาโซชา ราฟฮาเซนฮูเทลครับลูเซียนฟาสแล้วก็คนสุดท้ายเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดครับต้องรอรอดูกันต่อไปครับว่าใครเนี่ยจะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ของจิ้งจอกสยามครับหลังจาก ทั้งสองกุนซือครับถูกปลดอย่างเป็นทางการนะทำให้พรีเมียร์ลีกนะครับทำสถิติใหม่ในการปลดกุนซือครับ ต่อหนึ่งฤดูกาลมากที่สุดครับที่ สิบสอง คนครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเอริกเทนฮากครับยอมรับว่าทีมเล่นแย่และก็ควรพ่ายสาลิกาดงครับแบบไม่มีข้อแก้ตัวนะครับโดยเอริกเทนฮากครับเฮดโค้ชของแมนยูเนี่ยยอมรับว่านิวคาสเซิลเนี่ยเป็นฝ่ายทำได้ดีมากครับ อ่าแล้วก็สมควรที่จะชนะในเกมนี้ครับโดยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดครับแมนยูเนี่ยบุกไปพ่ายสาลิกาดงด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ อ่าซึ่งกุนซือชาวดัตช์ครับยอมรับว่าวันนี้เป็นวันที่ย่ำแย่ของทีมครับแล้วก็เจ้าถิ่นเนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับผมคิดว่าเนี่ยนิวคาสเซิลครับดีกว่าทั้งเรื่องความมุ่งมั่นความกระหายชัยชนะแล้วก็ทัศนคติครับนั่นคือการประเมินของผมเอริกเทนฮากกล่าวครับเพราะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ดุดันครับผมแปลกใจที่เราทำแบบเดียวกับเขาไม่ได้ครับผมไม่ได้ประเมินพวกเขาต่ำไปครับแต่เราเนี่ยควรทำได้ดีกว่านี้ทีมของเรามีคุณภาพในการทำประตูเราสร้างโอกาสไม่ได้มากนักครับวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของเราครับเอาละครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม